มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เป็นมหาวิทยาลัยเปิดที่ยึดหลักการศึกษาตลอดชีวิต มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เพิ่มพูนวิทยาฐานะแก่ผู้ประกอบอาชีพ ขยายโอกาสในการศึกษาต่อสำหรับผู้สำเร็จมัธยมศึกษา และตอบสนองความต้องการของบุคคลและสังคม ด้วยการจัดระบบการศึกษาทางไกล ผู้เรียนสามารถศึกษาได้ด้วยตนเอง จากสื่อเอกสารการสอน วิทยุกระจายเสียง โทรทัศน์ และสื่อสมัยใหม่ โดยไม่ต้องเข้าชั้นเรียน
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมีลักษณะพิเศษอยู่2ประการด้วยกัน ประการแรกเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเปิดในความหมายที่ว่าต้องการจะเปิดโอกาสทางการศึกษาแก่ประชาชน โดยยึดหลักการศึกษาตลอดชีวิต ประการที่2เป็นระบบเปิดที่ใช้การสอนทางไกล ซึ่งก็เป็นวิธีการจัดการศึกษาที่แตกต่างไปจากมหาวิทยาลัยอื่น ในระยะเริ่มแรก ซึ่งก่อตั้งเมื่อปี 2521 แล้วก็เปิดสอนครั้งแรกเมื่อปี 2523 นั้น เรารับนักศึกษาไม่จำกัดจำนวน ไม่มีการสอบคัดเลือก แล้วเราใช้ระบบการศึกษาทางไกล ที่มุ่งให้ผู้เรียนเรียนได้ด้วยตนเอง ส่วนมาตรฐานการศึกษาอย่างอื่นนั้น ก็จะต้องเทียบเคียงกันได้ กับการศึกษาในระบบของมหาวิทยาลัยโดยทั่วไป ภารกิจที่2เนี่ยก็คือเรื่องการบริการทางวิชาการแก่ประชาชน เราก็เห็นว่าระบบการศึกษาทางไกลในระบบเปิดเนี่ยเรื่องบริการทางการศึกษาแก่ประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาต่อเนื่องเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่จะกระทำได้กว้างขวางทั่วถึง แต่วิธีทำของเราเนี่ยก็ทำโดยบูรณาการระหว่างหลักสูตรที่ใช้สำหรับการศึกษาตามปกติในระบบ แล้วก็นำ เอาหลักสูตรนั้น มาใช้เป็นบริการทางวิชาการ ที่เรียกว่าโครงการสัมฤทธิบัตรด้วย ในความหมายที่ว่า โครงสร้างของหลักสูตรของเราเนี่ย ในระดับปริญญาตรี เป็นโครงสร้างที่ใช้ชุดวิชา ชุดวิชาหนึ่งจะมีค่า ประมาณ6หน่วยกิตซึ่งก็จะมากกว่ารายวิชาปกติในมหาวิทยาลัยอื่น ก็เห็นว่าแต่ละชุดวิชาเนี่ย มีเนื้อหาสาระ ที่มากพอสมควร ถ้าเปิดให้ประชาชนโดยทั่วไป ได้มาศึกษาเป็นชุดวิชาไป แล้วคนที่ สนใจที่จะให้มีการรับรองความรู้ ก็มาสอบเหมือนกับนักศึกษาปกติ ในโอกาสที่มีการสอบสำหรับนักศึกษาปกติ ส่วนคนที่สนใจจะหาความรู้ โดยเรียนสัมฤทธิบัตรแล้วไม่สอบ ก็ทำได้ โดยวิธีนี้เนี่ย ก็เท่ากับเป็นการเอาชุดวิชา ของหลักสูตร ระดับปริญญาตรี มาเปิดให้ประชาชนโดยทั่วไปไม่จำกัดวัยไม่จำกัดวุฒิ สามารถที่จะ ลงทะเบียนเรียน เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายในเรื่องของ โครงการสัมฤทธิบัตร จึงเป็นกลุ่มเป้าหมายตามลักษณะมหาวิทยาลัยเปิด
ท้องฟ้าแม้จะกว้างและหนทางยากห่างไกล อย่ามัวไปคิดไว้วัน หากใจเรามั่นศรัทธาการศึกษาคือชีวัน
สำนักการศึกษาต่อเนื่อง เป็นหน่วยงานหลัก
หวังว่าวันที่ใฝ่ฝันนั้นมา
ในการรับผิดชอบพันธกิจ ด้านการบริการทางวิชาการแก่สังคม
ถึงแล้ววันที่รอมสธ.ให้ความรู้
โครงการสัมฤทธิบัตร เปิดโอกาสทางการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษา
เชิดชูสร้าง
ประชาชน พระภิกษุสามเณร แม้แต่ผู้ต้องขังในเรือนจำ สามารถศึกษาได้ด้วยตนเอง
แนวเตือนเขียวทองนั้นเปรียบเสมือนชีวีเรา ได้เรียนได้รู้ถึงตัวเราอยู่ไหน อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า การศึกษาทางไกลช่วยแก้
มี 3 กลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่ 1 ก็คือเรียนปริญญาตรีล่วงหน้าสู่ความเป็นบัณฑิตนะครับ กลุ่มนี้ก็คือม.4 ม.5 ม.6 นะครับ แปลว่าจบม.6 แล้วก็สามารถโอนชุดวิชาเข้าเรียนปริญญาตรีได้ ตอนนี้เช่นนะครับ หลักสูตรนิติศาสตร์ เพราะนั้นก็สามารถที่จะโอนเข้าชุดวิชาเพื่อจะเรียนปริญญาตรีได้ ที่เขาเรียกเรียนปริญญาตรีล่วงหน้า สู่การเป็นบัณฑิตครับ
สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ก็เป็นเหมือนก้าวหนึ่งที่จะเข้าไปสู่มหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมล่ะคะ เนื้อหาที่เราเรียนในมสธนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อหาบางส่วนที่เหมือนกับตอนที่เราเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายค่ะ แต่ว่าบางส่วนอาจจะลึกกว่านั้นนะคะ เราก็เหมือนได้เพิ่มพูนความรู้ได้มีความรู้มากกว่าคนอื่นๆค่ะ
แต่สำหรับนักเรียนมต้นนะคะ ก็อย่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์หรือว่าไม่มีค่าอะไรเลย เราก็สามารถมาเรียนเหมือนเป็นติวเตอร์อย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ เวลาเราจะไปสอบเข้ามปลายเราก็สามารถเลือกสถานที่ที่เราอยากไป แล้วก็มาเรียนติวเตอร์ที่นี่ก็ได้ค่ะ แล้วพอเราจบม.6 นะคะ เราก็จะได้เกียรติบัตรเหมือนจบปริญญาด้วย
กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ทำงานแล้วนะครับ อันนี้เรียกกลุ่มที่2กลุ่มที่ทำงานแล้วนี่เราเรียกว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ กลุ่มที่ทำงานแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเรียนสัมฤทธิบัตรได้ ช่วงทำงานนะครับ กับช่วงเรียนไม่สัมพันธ์กันนะครับ เช่น เรื่องของภาษามาใช้ในการพัฒนาได้ เช่น ภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะครับ และภาษาอาเซียนตอนนี้มีภาษาเขมร กับอีก วิชาหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว หรืออีกวิชาหนึ่งจะเป็นเรื่องของกฎหมาย หรืออีกวิชาหนึ่งจะเป็นเรื่องของการบัญชีนะครับ อันนี้เราก็เรียกว่าสำหรับผู้ที่ทำงานแล้วครับ
แล้วตอนนี้ก็เรียนภาษาอังกฤษคอร์สภาษาอังกฤษ การพูดการอ่านการเขียนนี่ตอนนี้ คิดว่าใช้ได้เลยนะครับ Yes, I think is I can say that is I get too much improve after studying here. That is, I would like to invite everybody come to if you are interested, please come to study here. You can speak English.
กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ การเรียนรู้จะเพิ่มคุณภาพชีวิตนะครับ กลุ่มผู้สูงอายุสามารถที่จะเรียนได้นะครับ 5 ชุดวิชา ชุดวิชาที่1นะครับจะเป็นชุดวิชาศิลปศาสตร์นะครับ เรื่องภาษา เช่น ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร 2. ชุดวิชานิติศาสตร์นะครับ เช่น ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายทั่วไป 3. ชุดวิชารัฐศาสตร์นะครับ ที่เขาเรียกว่าการเมืองการปกครองไทย 4. ชุดวิชาว่าด้วยวิทยาการจัดการนะครับ เช่น การจัดการท่องเที่ยว การบริหารภาครัฐ และ 5. ชุดวิชาที่ว่าด้วยเกษตร และสหกรณ์
ก็ไม่แก่เกินเรียนแล้วอายุไม่เป็นไรเราเรียนไปเรื่อยๆได้ ครับ
ขณะนี้อายุก็ 75 ปีแล้วครับ ก็อายุมากแล้วก็เลยอยากต้องการอยากศึกษาเพื่อให้มีความรู้เพราะมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชของเรานี้ให้ความรู้อย่างดีจากศึกษาต่อที่นี่ตลอดไปนะครับ ถ้าจบสัมฤทธิบัตรแล้วก็อยากจะต่อระดับปริญญาตรีปริญญาโทไปด้วยครับ
เรียนปริญญาตรีแบบคู่ขนานนะครับที่เราเรียกว่าไปใน2ประการเลยก็คือ 1 เรียนมหาวิทยาลัยอื่นกับเรียนมสธ.นะครับเพราะนั้นก็เรียนสัมฤทธิบัตรแล้วก็เอาวิชานะครับไปใช้สำหรับปริญญาตรีสาขาอื่นหรือมหาวิทยาลัยอื่นหรือของมหาวิทยาลัยอื่นนะครับมาใช้กับมสธ.นะครับที่เขาเรียกเรียนแบบคู่ขนาน คราวนี้คู่ขนานแบบที่2ก็คือเรียนปริญญาตรีหลายๆใบนะครับของมสธ.เช่นนิติศาสตร์ก็ไปเติมเรื่องรัฐศาสตร์วิทยาการจัดการและก็ศิลปศาสตร์นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ที่เขาเรียกเรียนแบบคู่ขนานครับ
ตอนนี้ศึกษาที่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะคณะครุศาสตร์ค่ะถ้าสมมติเข้ามหาวิทยาลัยแล้วคือจะได้สองปริญญาเลยค่ะปริญญาตรีสองใบเลย หนูคิดว่าการเรียนมสธค่ะมันดีก็คือ มันทั้งฝึกตัวเองให้รับผิดชอบด้วยค่ะก็คือเราต้อง แบ่งเวลาอ่านอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการบ้านด้วยการที่เราเรียนมันสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะเพราะว่าจากการอ่านเนี่ยคือสามารถพูดได้แล้วค่ะ
โครงการสัมฤทธิบัตรเปิดรับสมัครปีละ 4 รุ่น 4 ครั้ง และผู้เรียนเข้าสอบได้ตามศูนย์บริการการศึกษาของมสธ.ทุกจังหวัดทั่วประเทศ การเรียนโครงการสัมฤทธิบัตรผู้เรียนจะได้รับประโยชน์ด้านเพิ่มพูนความรู้ทางวิชาการ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ และยกระดับวิทยาฐานะแก่ผู้ทำงานในหน่วยงาน นอกจากนี้ยังนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของตนอย่างมีคุณภาพ และได้ทดสอบความสามารถของตนในการเรียนระบบการสอนทางไกล เมื่อสอบผ่านรับใบสัมฤทธิบัตรรับรอง ความรู้ที่สำคัญคือ สามารถโอนชุดวิชาเข้าในหลักสูตรการศึกษาปริญญาตรี และประกาศนียบัตรของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
สามารถโอนชุดวิชาได้เลยนะครับชุดวิชาในหลักสูตรนิติศาสตร์ก็โอนชุดวิชานิติศาสตร์ได้นะครับคราวนี้ถ้าเป็นชุดวิชาทางด้านรัฐศาสตร์ก็โอนได้คราวนี้การจะโอนได้นะครับเราก็ต้องวางแผนล่วงหน้านะครับวิชาที่เรียนส่วนใหญ่จะเป็นการศึกษาทั่วไปเช่นชุดวิชาไทยศึกษา ชุดวิชานะครับสังคมมนุษย์ ชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์หรือชุดวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร อันนี้สามารถจะโอนชุดวิชาการศึกษาทั่วไปได้ครับ
โครงการสัมฤทธิบัตรจึงเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษาให้ประชาชนโดยไม่มีข้อจำกัด ไม่มีอุปสรรคด้านเวลาและสถานที่ สามารถเรียนไปพร้อมประกอบอาชีพ โดยไม่ต้องแยกจากชีวิตครอบครัว ประหยัดทั้งเวลาค่าใช้จ่าย ด้วยเหตุนี้การเรียนกับโครงการสัมฤทธิบัตรของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จึงอาศัยหลักการศึกษาด้วยตนเองจากสื่อการสอนที่มีประสิทธิภาพและมาตรฐานทางวิชาการครบถ้วน
สมัครเรียน 3 ชุดวิชาต่อ 1 ภาคการศึกษา 2 ก็คือเรียนยังไงจะสอบให้ผ่าน อ่าน จด จำ ทำแบบฝึกหัด และประการสุดท้ายก็คือสอบ เพราะนั้นเราจะมีศูนย์สอบของมสธ.อยู่ทุกจังหวัด ก็ไปสามารถที่จะสอบสัมฤทธิบัตรได้ เมื่อสอบแล้วถ้าผ่านนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ถ้าไม่ผ่านก็เรียนใหม่นะครับ โดยลงทะเบียนเพื่อสอบซ่อมนะครับ ในวิชาละ 400 บาท ค่าเอกสารไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับ
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจะจัดงานพิธีมอบใบสัมฤทธิบัตรอย่างยิ่งใหญ่และสมเกียรติแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนประมาณต้นปีของทุกปี โดยผู้เข้าร่วมพิธีไม่เสียค่าใช้จ่าย หากไม่สามารถเข้าร่วมพิธีมอบได้จะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์ โครงการสัมฤทธิบัตรเปิดรับผู้เรียนตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงปัจจุบัน มีผู้สนใจสมัครเรียนกว่า 200,000 คนจากหลากหลายอาชีพทั่วประเทศ
หนูอยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และเราจะก้าวสู่อาเซียนแล้วเราต้องเรียนรู้ภาษาจีนค่ะ
การเรียนสัมฤทธิบัตรที่นี่เป็นแบบเรียนอยู่ที่บ้านเองก็ได้ค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงมากค่ะ สามารถเรียนอยู่ที่บ้านแล้วหลักสูตรก็ทำให้เข้าใจง่ายค่ะ มีการสอบทำให้เราสามารถพัฒนาความรู้ของเราได้ค่ะ
หนูรู้สึกว่ามีหลักสูตรการสอนที่ดีค่ะ ก็เลยอยากมาลองเรียนค่ะดูค่ะ ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็มสธ.มีการเรียนการสอนที่ง่ายมากค่ะ แล้วก็มีการฟังประกอบเทปทำให้หนูเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ คุณพ่อก็บอกว่าการเรียนตรงนี้เราก็สามารถนำไปใช้ในอนาคตได้ค่ะ แล้วก็สามารถเรียนเพิ่มเติมให้หนูมีความรู้มากขึ้นด้วยค่ะ
ผมว่ามสธเป็นสิ่งเร้าเป็นสิ่งกระตุ้นเขา ผมพาเขามารับวุฒิบัตรด้วย ผมเรียนที่นี่ทั้งกฎหมายทั้งบริหาร เพราะฉะนั้นเมื่อผมมาที่นี่มันก็เป็นการเร้าให้เขาอยากจะเรียนรู้ด้วยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ภูมิใจมากที่เขาสามารถที่จะสอบผ่านแต่ละชุดวิชาไปได้ค่ะ
จุดเด่นของที่มหาวิทยาลัยนี้ก็คือ ไม่เสียเวลาเรียนครับ แล้วก็เนื้อหาที่เข้มข้นแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงครับ
ยอมรับว่ามสธเป็นมหาวิทยาลัยที่ทันสมัยที่สุด เรื่องของการจัดระบบการเรียนการสอนที่เป็นสากลนะฮะเราไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันกันเข้ามหาวิทยาลัยหรอกเราสามารถที่จะเรียนได้เพราะว่าช่วงเนี้ย ช่วงมัธยมเนี่ยสมองกำลังดีเลยความจำยังเยี่ยมเลย
แล้วทำไมถึงเลือกเรียนนิติศาสตร์
เพราะว่าเรามองการไกลอะค่ะอนาคตของเราคือถ้า ทุกสิ่งทุกอย่างใน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเนี่ยทุกอย่างมันเกี่ยวกับกฎหมาย
อยากเชิญชวนน้องๆเข้ามาเรียนโครงการสัมฤทธิบัตรนะครับเพราะเป็นการย่นระยะเวลาในการเรียนได้ครับ
เรียนโครงการสัมฤทธิบัตรเรียนง่ายค่ะมีการแบ่งเวลาควบคู่กับการแบบอ่านหนังสือบ้างแล้วก็ ทำข้อสอบ แบบทดสอบหลังบทเรียนนะคะ
โครงการสัมฤทธิบัตรนอกจากจะช่วยให้เราสามารถสำเร็จการศึกษาได้เร็วขึ้นแล้วยังช่วยเพิ่มนะครับ ประสบการณ์ความรู้ในส่วนของวิชาเลือกที่อาจจะไม่มีในหลักสูตรของหลักสูตรหลักประจำนะครับเราจะสามารถเลือกเรียนเพิ่มเติมได้เป็นการเพิ่มพูนความรู้ความสามารถให้เรามีความรู้ที่กว้างมากยิ่งขึ้นครับ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ทั้งที่ผมก็จบปริญญาตรีมาแล้ว ตอนนี้ก็ มาดูที่ว่าถ้าเราศึกษาหาความรู้ใส่ไว้ในตัวนี้ให้เยอะๆสมองจะได้ไม่ฝ่อ
อาตมาพระสุทัศน์เขมปัญโย อยู่วัดเสรียงนครศรีธรรมราชได้นำ ทฤษฎีหลักการต่างๆ ไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน ของสามเณรที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมสามัญวัดเสรียง
ด้วยผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนโครงการสัมฤทธิบัตรสำนักการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในฐานะหน่วยงานหลักจึงมุ่งมั่นในการบริการวิชาการแก่สังคมสู่ประชาชนเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างมีมาตรฐานสอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศชาติอย่างยั่งยืน
ผู้ที่สามารถสำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนั้น เป็นผู้ที่มีวินัยใฝ่เรียนรู้สามารถที่จะกำกับดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีเนื่องจากว่าเป็นการศึกษาทางไกล ไม่มีใครมาบังคับ นั่นแสดงว่าผู้ที่สามารถสำเร็จการศึกษามสธ.ได้นั้นเป็นผู้ที่สามารถกำกับดูแลชีวิตตัวเองได้ ถ้าเราจะไปกำกับดูแลชีวิตคนอื่นโดยที่ยังกำกับดูแลชีวิตตัวเองไม่ได้ก็คงจะยาก คงจะลำบากอันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ข้อที่หนึ่งว่าเราสามารถกำกับดูแลชีวิตตัวเราได้และเราสามารถที่จะ บรรลุหรือประสบความสำเร็จได้
เรียนสัมฤทธิบัตรเรียนรู้ตลอดชีวิตเรียนล่วงหน้าสู่บัณฑิตพัฒนาทุนมนุษย์ไทยสู่อาเซียน
เรียนล่วงหน้ากับโครงการสัมฤทธิบัตรและประกาศนียบัตรกับมสธ.กันเถอะครับ